ตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษานะครับซึ่งกรมสรรพากรก็เร่งที่จะติดตามผู้ที่ค้างชำระหนี้กยศ.ให้เข้ามาชำระเงินให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพื่อที่จะให้กองทุนนั้นมีเงินหมุนเวียนสำหรับผู้กู้ยืมรุ่นหลัง นายประสงค์ภูทะเนศอธิบดีกรมสรรพากรก็เปิดเผยว่ากรมสรรพากรได้รับมอบหมายจากรัฐบาลนะครับให้มีการติดตามการชำระหนี้ของผู้ที่กู้ยืมจากกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.เพื่อติดตามผู้ที่ค้างชำระหนี้ให้เข้ามาชำระเงินให้ถูกต้องตามกฎหมายที่กำหนดไว้เนื่องจากว่าที่ผ่านมามีผู้กู้ยืมบางส่วนมีความสามารถในการชำระหนี้คืนให้กับกองทุนแต่ว่าไม่ยอมเข้ามาจ่ายให้ถูกต้องครับโดยที่กรมสรรพากรก็จะดูจากข้อมูลทั้งจากการยื่นเสียภาษีและไม่ได้ยื่นเสียภาษีและเชื่อว่าการดำเนินการดังกล่าวก็จะช่วยให้มีเงินกลับเข้ามาหมุนเวียนในกองทุนเพิ่มขึ้นเพื่อให้เด็กรุ่นหลังยืมไปกู้เรียนได้ต่อเนื่องครับ